ก็จะเอามยผหนึ่งสามศูนย์หนึ่ง สแลช หนึ่งสามศูนย์สอง นะครับมาสอนพวกเราต่อ อันนี้ก็จะเป็นตอนที่สองนะครับซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการหาความเร่งตอบสนองเชิงสเปกตรัม นะครับสำหรับพื้นที่ทั่วประเทศนอกแอ่งกรุงเทพนะครับมา สอนพวกเรากันนะครับก็ ในมยผหนึ่งสามศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับหนึ่งสามศูนย์สองฉบับนี้ ได้กำหนดวิธีการหาความเร่งของโครงสร้างไว้นะครับ โดยแบ่งพื้นที่เป็นสองบริเวณนะฮะ ก็คือเป็นพื้นที่นอกแอ่งกทมแล้วก็เป็นพื้นที่แอ่งกทมนะครับโดยในตอนนี้เราจะพูดถึงในพื้นที่นอกแอ่งกทมกันก่อนนะครับผมก็จะขอกลับไปที่เอกสารซึ่งก็เคยให้พวกเราได้ดาวน์โหลดผ่านทาง Facebook ไปแล้วนะครับในการหาพื้นที่ในการหาอัตราเร่งตอบสนองเชิงสเปกตรัมสำหรับพื้นที่ทั่วประเทศยกเว้นแอ่งกรุงเทพเนี่ยก็จะอยู่ในหัวข้อ หนึ่งจุดสี่ขีดหนึ่ง ของมยผเล่มนี้นะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะลงรายละเอียดเนี่ยก็จะขออธิบายขั้นตอนให้พวกเรานะครับว่า ในขั้นตอนนะครับของการคำนวณ นะครับความเร่งเนี่ยนะฮะ ตอบสนองเนี่ยมันมีขั้นตอนทั้งหมดอยู่ สี่ขั้นตอนด้วยกันนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะฮะ step ที่หนึ่ง ก็คือนะฮะหาค่า เอส เอส แล้วก็ค่า เอส หนึ่ง นะครับโดยที่ เอส เอส ก็คืออัตราเร่งนะฮะ ตอบสนองของโครงสร้าง นะครับที่คาบการสั่น ที่คาบการสั่นเนี่ยนะฮะ ศูนย์จุดสอง วินาที นะครับ แล้วก็ เอส หนึ่ง ก็คืออัตราเร่งที่คาบการสั่น หนึ่งจุดศูนย์ วินาที นะครับ โดยที่ค่า เอส เอส กับ เอส หนึ่ง เนี่ยเป็นค่าอัตราเร่งนะฮะที่ตั้งอยู่บนเงื่อนไขของชั้นหินแข็ง นะฮะแล้วก็เป็นแผ่นดินไหว สองพันห้าร้อย ปี นะครับไอ้คำว่าอันนี้ก็หมายถึงค่า return period หรือว่าคาบการเกิดซ้ำนะครับ อันนี้ก็เป็น step ที่หนึ่งนะครับต่อมาครับก็จะเป็น step ที่สองแล้วนะฮะ ขั้นที่สองหรือว่า step ที่สองเนี่ยก็คือปรับแก้ นะครับสภาพชั้นดินนะฮะ เนื่องจากว่าชั้นดินที่ตั้งของอาคารเนี่ยอาจจะมีสภาพชั้นดินที่แตกต่างไปจากชั้นหินแข็ง ดังนั้นเนี่ยจึงต้องมีการปรับแก้นะครับโดยเราจะคำนวณค่า เอส เอ็ม เอส นะฮะเท่ากับค่า เอฟ เอ คูณด้วยค่า เอส เอส ก็คือหา factor เอฟ เอ ออกมาคูณ เอส เอส แล้วกลายเป็น เอส เอ็ม เอส แล้วก็ เอส เอ็ม หนึ่ง ก็ เอฟ วี คูณด้วย เอส หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้น เอฟ เอ กับ เอฟ วี เนี่ยก็คือตัวคูณ นะครับที่ใช้ในการปรับแก้ นะครับสภาพ ของชั้นดิน นะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สองนะครับถัดมานะครับก็จะเป็น ขั้นตอนที่สาม นะครับ step ที่สามก็คือ ปรับแก้ นะครับจาก คาบการเกิดซ้ำ สองพันห้าร้อย ปี ไปเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ปีนะครับปกติมาตรฐานทั่วไปเนี่ยเราจะออกแบบแผ่นดินไหวโดย พิจารณาแผ่นดินไหวที่มีคาบการเกิดซ้ำ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ปีนะครับขั้นตอนนี้เราจะได้ เอส ดี เอส นะฮะก็คือเอา สองในสาม คูณกับ เอส เอ็ม เอส แล้วก็ เอส ดี หนึ่ง ก็คือ สองในสาม คูณด้วย เอส เอ็ม หนึ่ง อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สามนะครับแล้วก็ขั้นตอนที่สี่นะฮะ ก็คือเป็นการนะฮะสร้าง กราฟนะครับ ความสัมพันธ์ ระหว่าง เอส เอ กับ ค่าธรรมชาติของอาคาร นะครับโดยใช้ เอส ดี เอส และ เอส ดี หนึ่ง นะครับมาเขียนกราฟนั่นเองนะครับแล้วก็จากกราฟนะฮะ ก็นะครับเมื่อทราบคาบการสั่น ของอาคารเนี่ยนะฮะ เมื่อทราบคาบการสั่น T ก็หา เอส เอ นะซึ่งก็จะเป็นอัตราเร่งนะครับของอาคารนะฮะ ที่เราต้องการออกแบบ อันนี้ก็เป็นสี่ขั้นตอนด้วยกันนะครับ คราวนี้เพื่อที่จะทำให้เราแสดงขั้นตอนเหล่านี้เนี่ยได้อย่างชัดเจนขึ้นเนี่ยผมก็จะขอ ยกตัวอย่างประกอบไปด้วยนะครับว่าสมมุติว่าเรากำลังออกแบบอาคารโรงพยาบาลหลังหนึ่งนะฮะ เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับแล้วก็สูงสี่ชั้นเนี่ยและอาคารหลังนี้ก็ตั้งอยู่นอกเขตกรุงเทพ นะฮะโดยตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งชั้นดินตรงนั้นนะฮะสมมุติว่ามีค่า เอส พี ที เฉลี่ย สามสิบห้า แล้วก็อาคารหลังนี้มีค่า จุดสองสี่ วินาทีให้เราหาค่า เอส เอ ที่ใช้ในการออกแบบอาคารหลังนี้นะครับ โอเคนะครับนั้นเราก็จะเริ่มต้นจาก ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ นะครับ หนึ่งจุดสี่ขีดหนึ่งนะครับก็คือหาค่า เอส เอส แล้วก็ เอส หนึ่ง นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยในมยผบอกว่าให้เราไปดูตารางที่ หนึ่งจุดสี่ขีดหนึ่ง นะครับตารางที่ หนึ่งจุดสี่ขีดหนึ่ง นะฮะเราก็ไปเปิดตารางนี้นะครับ ตาราง หนึ่งจุดสี่ขีดหนึ่ง ก็จะอยู่ในหน้านี้นะครับ โอเคนะครับก็เป็นตารางนี้ ซึ่งเป็นตารางที่ให้ค่า เอส เอส กับ เอส หนึ่ง ของทุกอำเภอทุกจังหวัด นะครับในประเทศไทยโดยก็จะเรียงนะฮะจังหวัดตาม ลำดับรายชื่อตามตัวอักษรนะครับ นั้นที่ต้องการคือจังหวัดเชียงใหม่เราก็หาจังหวัดเชียงใหม่ ก็จะอยู่ในหน้านี้นี่คือจังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภอจอมทอง ก็จะมีค่า เอส เอส จุดแปดเก้าสาม เอส หนึ่งจุดสองสี่สาม เราก็โน้ตไว้นะฮะ เอส เอส ศูนย์จุดแปดเก้าสาม เอส หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุ จุดสองสี่สาม อันนี้หน่วยเป็น G นะฮะโอเคก็ถือว่าจบขั้นตอนที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะไป ขั้นตอนที่สองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ ในขั้นที่สองนี้จะเป็นการปรับแก้สภาพชั้นดินนะฮะที่ตั้งของอาคารนะครับจะอยู่ในมาตรฐานมยผในหัวข้อ หนึ่งจุดสี่จุดสอง นะครับ ก็ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับ ชั้นดินเนี่ยสามารถแบ่งออกได้เป็นหกประเภทนะฮะก็คือชั้น A คือหินแข็ง B คือชั้นหิน C คือดินแข็ง D ก็คือดินปกติ E ก็คือดินอ่อน F ก็คือดินที่มีลักษณะเป็นพิเศษ นะครับโดยเราต้องทราบสภาพชั้นดินของเราว่ามันเป็น A B C D E หรือ F นะฮะวิธีการจำแนกประเภทชั้นดินเนี่ยก็ในมยผบอกว่าให้เราไปดูภาคผนวกกอไก่ นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เราไม่มีข้อมูลดิน แล้วก็เราก็ไม่สามารถที่จะไปเจาะสำรวจดินได้เนี่ยก็ให้สมมุติว่ามันเป็นประเภท D-Doc นะครับ เอ่อเมื่อเราทราบแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะต้องไปปรับแก้ความเร่งตอบสนองเชิงสเปกตรัมต่อ นะโดยในขั้นตอนที่สองนี้เราต้องหา factor สองตัวก็คือ เอฟ เอ กับ เอฟ วี เอฟ เอ ไปคูณ เอส เอส กลายเป็น เอส เอ็ม เอส เอฟ วี ไปคูณ เอส หนึ่ง กลายเป็น เอส เอ็ม หนึ่ง เอฟ เอ กับ เอฟ วี ตัวนี้เป็นตัวคูณที่ใช้ในการปรับแก้สภาพชั้นดิน นะครับซึ่งก็จะแสดงไว้ในตารางที่ หนึ่งจุดสี่ขีดสอง แล้วก็ หนึ่งจุดสี่ขีดสาม ตามลำดับนะครับอันนี้คือตัวอย่างของตารางที่ หนึ่งจุดสี่จุดสอง นะครับก็เป็นค่า เอฟ เอ นะฮะการจะหาค่า เอฟ เอ เนี่ยเราจะต้องทราบ ประเภทชั้นดิน แล้วก็ต้องทราบค่า เอส เอส นะฮะเราทราบแล้วว่า เอส เอส ก็คือ ศูนย์จุดแปดเก้าสาม ในกรณีที่อำเภอจอมทอง ตรงนี้นะครับแต่ว่าชั้นดินเนี่ยเรายังไม่ทราบว่ามันเป็น A B C D E หรือ F นะครับสำหรับตารางนี้อยากจะให้สังเกตนิดนึงนะฮะว่า ถ้าชั้นดินเป็นประเภท F เนี่ย นะครับเออมันจะไม่มีค่า เอฟ เอ มาให้เรานะฮะเคสนี้เนี่ยจำเป็นต้องไปทำการวิเคราะห์การตอบสนองของดินเป็นกรณีกรณีไปเป็นเคสไปเคสไปนะครับฉะนั้น เอ่อเช่นเดียวกันครับค่าตาราง หนึ่งจุดสี่ขีดสาม เนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องของนะครับ เอ่อ เอฟ วี นะฮะเป็นค่า เอฟ วี ซึ่งก็ต้องทราบประเภทชั้นดินเช่นเดียวกันฉะนั้นในขั้นตอนนี้เนี่ยผมก็จะพาพวกเราไปดู สภาพชั้นดินก่อนนะฮะว่าดินเนี่ยมันมีสภาพเป็นอย่างไรนะครับ ก็กลับไปดูที่ภาคผนวกกอไก่กันครับอันนี้ก็คือเป็นภาคผนวกกอไก่นะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถที่จะ จำแนก ชั้นดินได้ นะครับ โดยภาคหลวงกอไก่บอกว่าการจำแนกชั้นดินเนี่ยนะฮะให้เราดูจากคุณสมบัติของชั้นดิน ตั้งแต่ผิวดินลงไปจนถึงความลึก สามสิบ เมตร นะครับก็คือดูจาก property ของดินในช่วง สามสิบ เมตรแรกเนี่ย ถ้าเราไม่มีข้อมูลดินชัดเจนเนี่ยก็ให้เราสมมติว่าเป็นประเภท D นะครับอันนี้ก็เป็น ข้อแนะนำของมยผนี้นะครับสำหรับถ้าเราไปเจอชั้นดินเป็นประเภท F นะฮะซึ่งในตารางเนี่ยมันไม่ได้ให้ค่า เอฟ เอ กับ เอฟ วี อันนี้แปลว่าต้องจ้างผู้เชี่ยวชาญมาทำการวิเคราะห์การตอบสนองของชั้นดินนะฮะที่เราเรียกว่า Site Response Analysis เป็น case by case ไป นะครับชั้นดินประเภท F คืออะไร ชั้นดินที่เป็นประเภท F ก็คือชั้นดินที่มีลักษณะดังต่อไปนี้ข้อหนึ่ง นะฮะชั้นดินที่มีโอกาส collapse หรือว่าวิบัติภายใต้แผ่นดินไหวเช่นอาจจะเกิดปรากฏการณ์การเหลวตัว หรือชั้นดินเหนียวที่อ่อนมากข้อสองชั้นดินเหนียวที่มีอินทรีย์วัตถุปะปนอยู่มาก ข้อสามชั้นดินเหนียวที่มีความเป็นพลาสติกที่สูงข้อสี่ชั้นดินเหนียวที่มีความหนามากคือหนาตั้งแต่สามสิบเจ็ดเมตร และมีค่ากำลังรับแรงเฉือนแบบไม่ระบายน้ำหรือค่า เอส ยู ต่ำกว่าห้าสิบกิโลปาสคาลงั้นถ้าเราไปเจอชั้นดินประเภทนี้ก็ต้องทำการวิเคราะห์เฉพาะพื้นที่ นะครับถ้าเราไม่เจอชั้นดิน F มันก็จะเป็น A B C D E นะครับสำหรับเกณฑ์ในการจำแนกว่าจะเป็น A B C D หรือ E เนี่ยมยผตัวนี้ก็จะให้รายละเอียดนะฮะดังที่สามารถจะสรุปไว้ในตารางนี้ได้เลยนะครับก็คือตารางที่ก ขีดหนึ่งเป็นตารางที่จำแนกประชั้นดินนะครับโดยใช้ คุณสมบัติของดินนะครับก็คือหนึ่งใช้ความเร็วคลื่นเฉือน หรือว่า shear wave velocity นะฮะก็คือค่า วี เอส ตัวย่อ วี เอส อันที่สองใช้ค่า เอส พี ที นะฮะตัวย่อก็คือค่า N อันที่สามก็คือใช้ค่ากำลังรับแรงเฉือนแบบไม่ระบายน้ำตัวย่อ เอส ยู นะครับอันดับแรกเลยความเร็วคลื่นเฉือนปกติเราไม่มีข้อมูลนี้นะฮะถ้าเราไปทำการเจาะดินตาม รูปแบบปกติที่ทำกันอยู่เขาก็จะไม่ได้หาค่าความเร็วคลื่นเฉือนมาเพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติเนี่ยก็โอกาสที่จะทราบข้อมูลจากความเร็วคลื่นเฉือนนี้คงยาก แต่ว่าถ้าเราทำการเจาะดินเนี่ยเราควรจะทราบ เอส พี ที กับ เอส ยู นะนี่ควรจะทราบมานะครับ เอส พี ที ก็กรณีดินทรายจะมีข้อมูล เอส พี ที กรณีดินเหนียวจะมีข้อมูลนะฮะ เอส ยู นะครับ ก็สำหรับใน นะครับตัวอย่างที่เราเอามาเนี่ย เอ่อเป็นชั้นดินที่มีค่า เอส พี ที กำหนดมาให้เราคือ สามสิบห้า สามสิบห้า ดูแล้วก็อยู่ในช่วงนี้ ระหว่าง สิบห้าถึงห้าสิบ ก็แสดงว่ามันเป็นชั้นดินประเภท D นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการที่เราจะใช้ในการระบุประเภทชั้นดินได้นะครับ งั้นในขั้นตอนนี้ก็ถือว่าเราได้ชั้นดินแล้วเราก็จะกลับไปดูตารางถัดไปนะฮะเพื่อจะหา เอฟ เอ กับ เอฟ วี ต่อ นะครับฉะนั้นชั้นดินของเราเป็นประเภท D-Dog นะครับ แล้วก็ เอส เอส ของเราก็คือจุดแปดเก้าสามนะฮะ มันก็อยู่ระหว่างจากค่า เอส เอส ตรงนี้อยู่ระหว่างจุดเจ็ดห้ากับ หนึ่งจุดศูนย์ ฉะนั้นค่า เอฟ เอ ก็อยู่ระหว่าง หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสอง นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะทำการประมาณค่าในช่วงได้ นะครับ ก็ตัวเลข เอฟ เอ ก็อยู่ระหว่าง หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสอง นะครับ เราก็ได้ประมาณค่าในช่วงออกมาว่า เอฟ เอ ตัวนี้เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่สอง นะครับ ในขณะเดียวกันนะฮะ factor ของ เอฟ วี ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ชั้นดินประเภท D แล้วก็ เอส หนึ่ง เนี่ยนะฮะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองสี่สาม เพราะฉะนั้นก็อยู่ระหว่างจุดสองกับจุดสาม ดังนั้น เอฟ วี ก็อยู่ระหว่าง สอง กับ หนึ่งจุดแปด นะฮะ ถ้าเราใช้ค่าเฉลี่ยก็คือ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ผมก็ใช้ค่า เอฟ วี เท่ากับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นนะครับ ต่อมา เมื่อมาถึงขั้นตอนนี้ผมก็สามารถจะคำนวณ เอส เอ็ม เอส ก็คือเท่ากับ เอฟ เอ ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งสี่สอง คูณ ศูนย์จุดแปดเก้าสาม ได้ นะครับ ก็ออกมาเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่สอง คูณ จุดแปดเก้าสาม ก็เป็น หนึ่งจุดศูนย์สอง แล้วก็ เอฟ วี ก็คือ หนึ่งจุดเก้า คูณ เอส หนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดสองสี่สาม นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งจุดเก้า คูณ จุดสองสี่สาม นะฮะ ออกมาก็เท่ากับ ศูนย์จุดสี่หก ก็ถือว่าเราจบนะฮะใน ขั้นตอนที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเป็นขั้นตอนที่สามนะฮะ เอ่อก็คือเป็นขั้นตอนของการปรับแก้ นะครับ เอ่อจากนะครับ สองพันห้าร้อย ปี ให้กลายเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ปี โดยใช้ตัวคูณ สองในสาม เราก็จะหาค่า เอส ดี เอส แล้วก็ เอส ดี หนึ่ง ได้นะครับ โดยที่ เอส ดี เอส ก็คือ สองในสาม คูณ เอส เอ็ม เอส จากในขั้นที่สอง เราได้ เอส เอ็ม เอส ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์สอง ก็แทนค่าลงไป หนึ่งจุดศูนย์สอง นะครับ ก็จะออกมาเท่ากับ สองหารสาม คูณ หนึ่งจุดศูนย์สอง ก็คือ ศูนย์จุดหกแปด นะครับ แล้วก็ เอ่อ เอส ดี หนึ่ง ก็คือ สองในสาม คูณ เอส เอ็ม หนึ่ง เอส เอ็ม หนึ่ง ก็คือเท่ากับ ศูนย์จุดสี่หก เราก็จะหาค่า เอส ดี หนึ่ง ได้นะฮะ ก็ สองในสาม คูณ จุดสี่หก ก็ออกมาเท่ากับ ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะครับ นั้นตรงนี้เราก็สามารถที่จะได้ค่า เอส ดี เอส กับ เอส ดี หนึ่ง เรียบร้อยแล้ว ก็คือมีค่าอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดหกแปด กับ ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะฮะ ตามลำดับ แล้วก็ถือว่าจบนะฮะ ขั้นตอนที่สาม เรียบร้อยนะครับ ในขั้นตอนที่สี่ ก็จะเป็นการเอา เอส ดี เอส กับ เอส ดี หนึ่ง เนี่ยไปสร้างกราฟสเปกตรัมเพื่อที่จะระบุออกมานะฮะว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างค่าอัตราเร่งตอบสนองกับค่าธรรมชาติของตัวอาคารนะครับ ที่เราจบขั้นที่สามเนี่ยเราได้ เอส ดี เอส กับ เอส ดี หนึ่ง ออกมานะครับก็จะนำไปสู่ขั้นตอนที่สี่ก็คือเอา เอส ดี เอส กับ เอส ดี หนึ่ง เนี้ยไปสร้างกราฟสเปกตรัมนะครับขั้นตอนนี้เป็นการสร้างกราฟสเปกตรัมระหว่าง เอส เอ กับคาบการสั่นของตัวอาคารนะครับ ซึ่งลักษณะของกราฟสเปกตรัมเนี่ยนะครับผมขอสรุปเป็นภาพรวมก่อนนะครับว่า กราฟสเปกตรัมของ การออกแบบของความเร่งเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่สองกรณีนะฮะก็คือกรณีที่หนึ่งก็คือว่าเราใช้วิธีแรงสถิตเทียบเท่าในการออกแบบหรือ นะฮะ เราใช้วิธีแรง วิธีพลศาสตร์ ในการออกแบบอันนี้มีสองกรณีด้วยกัน นะครับถ้าเราใช้วิธีแรงสถิตเทียบเท่าก็ดูจากกราฟในรูป หนึ่งจุดสี่ขีดหนึ่ง หรือ หนึ่งจุดสี่ขีดสอง แต่ถ้าเราใช้วิธีพลศาสตร์ก็ หนึ่งจุดสี่ขีดสาม หรือ หนึ่งจุดสี่ขีดสี่ ขึ้นอยู่กับกรณี นะครับเอ่อ ก็อยู่ในวงเล็บหนึ่งนะฮะถ้าเป็นวิธีสถิตศาสตร์นะครับแล้วก็วงเล็บสองถ้าเป็นวิธีพลศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้น หนึ่งจุดสี่ขีดหนึ่ง นะฮะในกรณีวิธีสถิตเทียบเท่านะครับใช้รูป หนึ่งจุดสี่ขีดหนึ่ง ถ้าเป็นพื้นที่ที่มีค่า เอส ดี หนึ่ง น้อยกว่า เอส ดี เอส แล้วก็ใช้รูป หนึ่งจุดสี่ขีดสอง ถ้าเป็นพื้นที่ที่มี เอส ดี หนึ่ง มากกว่า เอส ดี เอส นะครับ ฉะนั้นเมื่อสักครู่นี้นะครับเราพบว่าค่า เอส ดี หนึ่ง ของเราก็คือ ศูนย์จุดสามหนึ่ง แล้วก็ เอส ดี เอส ก็คือ จุดหกแปด ก็แสดงให้เห็นว่ามันเป็นกรณีที่โดยสรุปจากตามนี้นะฮะของเราเนี่ย เอส ดี หนึ่ง เนี่ยเป็นกรณีที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ เอส ดี เอส เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้กราฟรูป หนึ่งจุดสี่ขีดหนึ่ง ถ้าเราใช้วิธีสถิตเทียบเท่านะครับ อ่ะสมมติว่าในตัวอย่างนี้เนี่ยผมจะให้พวกเราออกแบบโดยใช้วิธีสถิตเทียบเท่า เราไปดูกราฟ หนึ่งจุดสี่ขีดหนึ่ง กันว่ากราฟตัวนี้หน้าตาเป็นอย่างไร ก็อันนี้คือตัวอย่างของกราฟ หนึ่งจุดสี่ขีดหนึ่ง ผมก็จะเอาค่าที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยมานะฮะใส่ลงไปในกราฟนะฮะกราฟตัวนี้ก็คือแกนตั้งก็คืออัตราเร่งการตอบสนอง แกนนอนก็คือ ค่าคาบการสั่นของอาคาร นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า ค่า ที เอส นะฮะก็คืออัตราส่วนระหว่าง เอส ดี หนึ่ง หาร เอส ดี เอส เอส ดี หนึ่ง นะฮะก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามหนึ่ง เอส ดี เอส ก็คือ จุดหกแปด เราก็ ศูนย์จุดสามหนึ่ง หารด้วย ศูนย์จุดหกแปด นะครับ เอ่อก็จะได้ออกมาเท่ากับ จุดสามหนึ่ง หาร จุดหกแปด ก็ออกมาเท่ากับ ศูนย์จุดสี่หก วินาที นะครับอันนี้ก็เป็นค่า ที หนึ่ง อ่าเป็นค่า ที เอส นะฮะ จุดสี่หก แล้วก็ เอส ดี หนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดสามหนึ่ง เอส ดี เอส ก็คือ จุดหกแปด ใช่ไหมนะครับ เอ่อโจทย์บอกว่าค่าธรรมชาติของอาคารหลังนี้โจทย์ให้ค่ามา จุดสองสี่ วินาที นะครับ เพราะฉะนั้นจุดสองสี่วินาทีก็อยู่ตรงจุดนี้ นะครับ เราก็ลากเส้นขึ้นไป เราก็จะพบว่าค่าความเร่ง เอส เอ ที่ต้องใช้ในการออกแบบอาคารหลังนี้ก็คือ ศูนย์จุดหกแปด จี อันนี้ก็เป็นสิ่งที่โจทย์ถามเรามานะครับ ก็หวังว่าพวกเราคงจะเข้าใจกันแล้วนะฮะ ทีนี้เราลองดูครับในกราฟ หนึ่งจุดสี่ขีดสอง ซึ่งเราไม่ได้ใช้นะครับ แต่จะเป็นกรณีที่ใช้เมื่อถ้า เอส ดี หนึ่ง มากกว่า เอส ดี เอส มันก็จะมีกราฟหน้าตาเป็นแบบ หนึ่งจุดสี่ขีดสอง นะครับ ก็ยังเป็นวิธีสถิตเทียบเท่า นะครับสำหรับ หนึ่งจุดสี่ขีดสาม กับ หนึ่งจุดสี่ขีดสี่ เป็นกราฟที่ใช้นะฮะ ถ้าเราต้องการออกแบบด้วยวิธีพลศาสตร์ เราจะใช้กราฟ หนึ่งจุดสี่ขีดสาม หรือ หนึ่งจุดสี่ขีดสี่ ขึ้นอยู่กับกรณี หนึ่งจุดสี่ขีดสาม ก็คือกรณีที่ เอส ดี หนึ่ง น้อยกว่าเท่ากับ เอส ดี เอส แล้วก็ หนึ่งจุดสี่ขีดสี่ ก็คือกรณีที่ เอส ดี หนึ่ง มากกว่า เอส ดี เอส นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกราฟ สี่ กราฟด้วยกันนะครับ เอออย่างไรก็ตามมีข้อที่ต้องแจ้งพวกเราก็คือว่า เอ่อกราฟสเปกตรัมทั้ง สี่ กราฟตรงนี้คำนวณออกมาบนพื้นฐานของใช้ค่าอัตราส่วนความหน่วงก็คือ damping ratio เนี่ยนะฮะเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ damping ratio นะครับ ก็ใช้ได้สำหรับโครงสร้างที่เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ เพราะว่าเราบอกแล้วว่าคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยเราให้ใช้ค่า damping ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นอาคารสูง คอนกรีตเสริมเหล็กหรือเป็นอาคารโครงสร้างเหล็กเนี่ย นะฮะเขาให้ใช้อัตราส่วนความหน่วง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือสำหรับพวก steel structure งั้นถ้าในกรณีนี้เนี่ยนะครับ จะต้องปรับแก้อัตราเร่งจากกราฟดังกล่าวโดยนะครับทำอย่างไรวิธีการปรับให้เป็นความหน่วง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือหารเอาค่า เอส เอ ที่ได้เนี่ยเอามาหารด้วยจุดแปดห้า ยกตัวอย่างเช่นถ้าอาคารหลังนี้เนี่ยผมจะออกแบบเป็นโครงสร้างเหล็ก นะครับผมจะออกแบบเป็นโครงสร้างเหล็กเพราะฉะนั้น เอส เอ ที่ผมใช้ในการออกแบบก็คือ ศูนย์จุดหกแปด หารด้วย ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ เอ่อยกตัวอย่างเช่นนะครับจุดหกแปดหารจุดแปดห้าก็คือ ศูนย์จุดแปด เป็นต้นนะเพราะถือว่าโครงสร้างเหล็กเนี่ยจะมีความหน่วงน้อยป่าน้อยกว่า แต่จะหารด้วยจุดแปดห้าก็คือกรณีที่คาบการสั่น T มากกว่า ที ศูนย์ นะฮะและในกรณีที่คาบการสั่น T น้อยกว่า ที ศูนย์ นะครับ T ของเราก็คือจุดสองสี่วินาที นะครับก็ต้องไปตรวจสอบด้วยนะฮะกับ ที ศูนย์ โดยที่ค่า ที ศูนย์ ตรงนี้นะครับก็คือ จะมีค่าเท่ากับจุดสองวินาที นะครับ T ที ศูนย์ จะมีค่าเท่ากับจุดสองวินาที นะฮะแล้วก็ในกรณีนี้ ที ศูนย์ ก็จะมีค่าเท่ากับ จุดสอง เอส ดี หนึ่ง ส่วน เอส ดี เอส สำหรับรูป หนึ่งจุดสี่ขีดสาม แล้วก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสี่ขีดสี่ สำหรับรูป นี่คือค่า ที ศูนย์ นะครับแล้วเราก็ต้องไปดูว่า ที ศูนย์ ของเรามีค่าเท่าไหร่ แล้วก็ลองดูว่าเราจะใช้วิธีการหารด้วยจุดแปดห้า หรือใช้วิธีคำนวณ เอส เอ ตามสมการที่ หนึ่งจุดสี่ ห้า ก็เป็นอีก เอ่อกรณีหนึ่งนะครับที่เราสามารถที่จะใช้ในการคำนวณ เอส เอ ได้ นะครับในกรณีที่ความหน่วงเนี่ยมีมีค่าเป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ในคลิปวิดีโอตอนนี้ตอนที่สองก็หวังว่าจะทำให้ เราทุกคนได้มีความเข้าใจมากขึ้นแล้วนะครับในการหาค่าอัตราเร่งของ อาคารที่อยู่นอกเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับเดี๋ยวในตอนที่สามเนี่ยเราก็จะมาโฟกัสในเรื่องของพื้นที่ที่เป็นพื้นที่แอ่งกรุงเทพมหานครโดยตรงก็หวังว่าพวกเราคงจะติดตามกันต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ